Okay, let's go.
อ่ะพี่ซินดี้ร่วมงานวิชชี่หน่อยครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ก็จัดยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้นะคะว่าเป็นครั้งแรกที่วิชี่จัดงานนะคะ ก็คือเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วด้วยไง
ครับ
แต่ว่าสีสันคือใช่มาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แขกมาในงานก็ปังทุกคนเลยค่ะ
ครับตอบโจทย์สำหรับแบบผิวพรรณอะไรยังไงบ้างสำหรับวิชชี่ตัวนี้
โอ้ยแน่นอนสิคะเพราะว่ามัน
ครับ
16 ประการที่ฉันเป็นหมดเลยค่ะ
โอ้
เพราะฉะนั้น happy มากค่ะ เพราะว่าซินดี้น่าจะ รุ่นพี่ที่สุดแล้วในบรรดาแขกทั้งหมดที่มาในงานวันนี้
ครับ
46 แล้ว แต่ก็ happy แล้วก็ชอบตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยเราพูดเรื่อง แบบ body mind soul ทุกอย่าง เพราะว่าความสวยมันไม่ได้แค่ภายนอกอย่างเดียว มันต้องพลัง inner positive energy จากข้างในด้วยค่ะ
อยากให้พี่ซินดี้ฝากหน่อยครับวิชชี่ครับ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Vichy คอลลาเจนนะคะ ชื่อคอลลาเจนเลยนะคะ ที่ boost แล้วก็ปอดด้วยนะคะ ฝากถึงหน้าสวยงาม
อ่ะด้วยความที่พี่ซินดี้ขออนุญาต46ยังดูแบบ
ช่วง เป๊ะสวย
สวย
ขอบคุณ
เลย
ยังแบบว่ายัง
ค่ะ
เออ
เป็นตำนานเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ครบทุกอย่างอย่างที่แขกๆได้พูดบนเวทีอะค่ะ เรื่องของการนอนตอนนี้ซินดี้ให้ความสำคัญกับการนอนที่สุดแล้วนะคะ3 ทุ่มนี่คือส่วนใหญ่เพราะซินดี้ตื่นตี 4:30ก็ต้องมาดูลูกสาวค่ะ แล้วก็เรื่องของการกินอาหารก็พยายามกินให้หลากหลาย คือไม่ได้ว่าห้ามทุกอย่างนะ ก็จะมีแบบแอบกินช็อกโกแลตอะไรนิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ balance diet ที่เป็นโปรตีนเน้นผักผลไม้ แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำ แต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้รู้สึกว่าจะต้องเรื่องของสุขภาพจิต <laughs> เรื่องของการพยายามไม่ให้ความเครียดเข้าหา แต่ก็เป็นธรรมดา ยิ่งซินดี้มีแบบหลากหลายบทบาทมาก ต้องทำงาน ต้องเป็นคุณแม่
แม่
ต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามbox breathing นี่ก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแต่ละบทบาทก็ทำได้ดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ดีที่สุด
ลูกสาวก็สวยแบบ
ค่ะลูกสาว
จะตามคุณแม่เลย
ลูกสาวตอนนี้ก็ใช่ค่ะ มีคนบอกว่าเห็นเกือบอีก2 เซนนี่จะเท่าซินดี้แล้วนะคะ ก็ตอนนี้จะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วใช่ค่ะ
อ่า
ก็แข่งแบบระดับชาติ แล้วก็จะมีแวบมาเดินแบบถ่ายแบบบ้างคือน้องก็ชอบเหมือนกัน ก็เรียนแบบว่ายน้ำเป็นหลักก่อนแล้วก็ถ้าว่างก็จะมา
แสดงว่าไม่เอาละครเลยจะไปทำเป็นโมเดล
งานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
คือตอน
อะไร
มีไหม
นี้เขา โฟกัสกับว่ายน้ำมากๆ เพราะว่ามันแบบเขาอีกนิดนึงจะ จะเป็นตอนนี้เขาติด top 3หลายหลายท่า top 10 หลายท่าอย่างเงี้ยค่ะก็เอาให้ถึงที่สุดแล้วงานแสดงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เราตั้งเป้าไว้ไหมว่าจะต้องไประดับไหนอะไรเงี้ย
อยาก
อยากให้เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้แต่ก็ต้องดูก่อนเพราะน้องจะเด็กสุดในรุ่นตอนนี้เลยค่ะเพราะเขาเกิด 28 ธันวา แล้วก็
ขอเกิดไป
วันที่ 1ก็คือ
อ๋อ
สิ่งอย่างเงี้ยก็เลยแบบจะเสียเปรียบนิดนึงก็บอกว่าปีเนี้ยน่าจะกำลังน่าจะไปชิงได้เยอะ
อย่างน้องมาแข่งมากีฬาน้องมีความเครียดนะคะเพราะว่าเป็นแบบอยากให้เป็นทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครียดไม่ถึงกับเครียดเพราะเราจะไม่ได้กดดันมากนะคะคือน้องมีเป็นคนที่กดดันตัวเองพอแล้ว เลล่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัยมาก แล้วก็จะ ซินดี้มีหน้าที่พยายามให้อย่าให้เครียดเยอะ ค่ะ เพราะว่าเขาจะจดแบบ โฟกัสตรงนั้นใช่
อย่างผู้ชายล่ะคะ
ลูกชายเนี่ยสิ
ใช่
หล่อมากผู้ชาย
คะ
เรา
หล่อมาก
ลูกชายจะมี
ที่
โอ้ส่วนตัวไม่
ความ ลูกชายจะมีความเป็น entertainer มาก
อ๋อ
เนาะ
มาก ถึงมากที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะไปร้องเพลง แล้วก็ ตอนนี้มีไปติดไป LA ด้วย
เพื่อไป
เผื่อจะ
ร้องเพลง
คือ เหมือนมี อาจจะแบบไป cast งานอะไรอย่างเงี้ยที่นู่นต้องดูก่อนค่ะ
อ๋อ
ถ้าได้งานอะไรอย่างเงี้ยก็จะไป
อันนี้พี่ซินดี้ดันเต็มที่เลยมาสำหรับผู้ชายที่จะเข้าวงการบันเทิงเรื่อง
คือด้วยความที่ดู
ครับ
แววของเขาแล้วก็ดูความชอบ เขามาชอบชอบร้องเพลงชอบ acting ชอบ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถ้าหนูชอบแม่จะดัน
อ่า
อ่ะโอเค
แสดงว่าพี่กับน้องคือคนละเวกันเลย
คนละเวเลย
พี่อยากจะชอบเป็นนางแบบ
อ่า
อ๋อ
คือนางเป็นแบบว่ามีความแบบ
เอ็กซ์
อย่างเงี้
สวยๆ
โพส
ยใช
แบบอ่า
่ ส่วนน้องก็จะเป็นแบบสายเฮสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนน้องคือ
ก็ดูน้องยังเด็กอยู่อะค่ะ แต่ว่าเราก็มีหน้าที่ support
อ๋อ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ซินดี้ครับคุณจอถ่ายรูปกันพี่ถ่ายรูปครับ
ะ เอาเดี๋ยวถ่ายรูป
ขอบคุณครับ
เอไม่ได้ออกงานนาน
เออพี่ซินดี้ไปออกงาน
เฮ้ยสวยมาก
พี่ซินดี้กล้องนี้หน่อยครับขอบคุณนะครับสวยไหมกล้องนี้นะครับขอบคุณครับ
46 นี่โมเดลนะนี่
ยิ้มกล้องนี้นะครับ